คุณทรัพย์ไม่เป็นเงินสนับสนุนก็ขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมชมร่วมเชียร์และให้กำลังใจนะคะลำดับที่สามนำโดยคุณครูดรจิรพันธ์นาคแย้มนะคะท่านหัวหน้าสายชั้นประถมศึกษาปีที่หกทำหน้าที่ประธานสีนะคะแล้วก็คณะครูลูกนิสิตนักศึกษาแล้วก็นักเรียนสีเขียวทุกท่านค่ะยอดมากค่ะขอเสียง
We have the yellow, the pink, the green, and the complete color of Lak. The colors that symbolize, that symbolize Lakmuang is a very beautiful and of course awesome colors. I have seen the crate, the crate are wearing their Isan, their Isan traditional wear. The primary two students put on Isan traditional wear, which is a very, very important wear in Isan area. Wow, this is the last color, which is the red color. The red colors are so beautiful. Children to speak. The, the red are almost here. Wow, those are the beautiful colors that comprises Lakmuang. Not only Lakmuang game, but symbolizes Lakmuang colors, which means the red color belongs to Lakmuang, belongs to Lakmuang, and of course the red color belongs to Lakmuang, which symbolizes Lakmuang colors. It's a very sweet and beautiful colors we have here in Lakmuang School. And I also use this opportunity to introduce you all about Lakmuang game. We have the various games: football, Lakmuang game in our school. It's a very nice and of course interesting game. We are inviting all the people living in Maha Sarakham province to come and witness this Lakmuang game. It's a very nice game, which means today is the final game of Lakmuang School. Remember, our game began last week, which was the fourth of December, and today, which is the seventh of December two thousand twenty-three, is the last day of our game. Parents, parents, come one, come two, and witness the game. We shall going to have the final match passing, and after that, the football field. Hello everyone. The final day of Lakmuang.
ขวาหันเรียนเชิญท่าน เมกะไฟท์ที่จังหวัดอุดรธานี มีประวัติด้านการชกไฟท์
นักกีฬา กล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า
พิธี เดินพัด นะคะ คงไม่ได้ขวาหันนะคะ เราคงเดินหน้านะอ้าวจะ
ผู้ถือป้ายนะคะ ได้แก่เด็กหญิงเพชรรุ่งแสงล่าและเด็กหญิง
สีเขียวและสีแดงค่ะ และปิดท้ายนะคะที่คณะครูการศึกษาประถมวัยนะคะนำโดยท่านหัวหน้าสายชั้น ท่านคุณครูสุนิสาราชนูนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าการกีฬาแห่งนี้นะคะ เรามุ่งเน้นให้
เกียรติที่เคารพทุกท่าน ขบวนพาเหรดยืนพระบรมราโชบายศาสตร์การศึกษา ในหลวงรัชกาลที่สิบที่ทรงและมีความสุขนำขบวนโดยเด็กหญิงพัชรพลชำนิ เด็กไม้ที่หนึ่ง กรบดินทรเทพยวรางกูล รัชกาลที่สิบ โดยเฉพาะศาสตร์พระราชาด้านการศึกษา ที่มุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ชาติศาสนา และความที่มั่นคงดำรงคุณธรรมในสิ่งที่ดีงาม ศาสตร์ที่สามให้มีความรู้นำความรู้ประกอบอาชีพ สามารถพึ่งตนเองได้ รักงานสู้งานเพื่ออนาคตที่ดี ศาสตร์ที่สี่ให้มีและรณรงค์ให้ประชาชนชาวไทย แสดงพลังจิตอาสาร่วมกันเสริมสร้างสังคมของคนดี และเชิดชูคนทำความดี นอกจากนี้อีกหลายโครงการที่พระองค์ทรงสืบสาน และทรงจะเดินตามรอยพ่อในการสานต่อศาสตร์พระราชา พระองค์คือพระมหากษัตริย์ไทย ผู้ทรงเอาพระทัยใส่ในทุกทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะสำหรับขบวนกีฬาสีสีเหลือง ดิฉันเด็กหญิงแก้วกล้าชัยสวัสดิ์ขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับสีแรกของเรานะคะ สีเหลือง ศาสตร์แห่งพระราชาชาวประชาร่มเย็นนะคะ เป็นไปอย่างสวยงามขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสีเหลืองหน่อยค่ะ ลำดับต่อไปปิดอัพปิดท้ายด้วย leader สีเหลืองนะคะ รีบมากเลยเหรอลูก ใจเย็นๆ อ่า ต่อไปขบวนที่สองสีชมพู
สวัสดีพี่น้องและผองเพื่อน กีฬาสีมาเยือนอีกหนึ่งหน รวมพลังสีชมพูทุกทุกคน ความเป็นไทยยิ่งใหญ่มาช้านาน
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการคณะคุณครูทุกๆท่านและสวัสดีค่ะ คณะสีชมพูลำดับต่อมานำ
เทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา Parade had the theme of the Thai way of life, the Dhamma way as well as Thai handicraft products that show prosperity.
ขบวนแสดงวิถีชีวิตของคนไทย ที่เป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกันสืบสานต่อไป ให้อยู่คู่กับสังคมไทยและนำไทยสู่ซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ ป หนึ่งและป สอง มาในชุดมวยไทยศิลปะการต่อสู้ของไทยที่ดังไกลถึงต่างประเทศ แสดงถึงความแข็งแกร่งและศิลปะการป้องกันตัว พร้อมด้วยการละเล่นที่เราน่าจะเคยเล่นทุกคนนะคะ คือเจ้าม้าก้านกล้วย น่ารักน่าเอ็นดูทุกคนเลยค่ะ
ขบวนต่อมาคือน้องๆชั้นป สี่ มาในธีมเทศกาลลอยกระทงวิถีใหม่ สืบสานประเพณีไทยสู่ความยั่งยืน และมาในชุดผ้าไทย ผลิตภัณฑ์หัตถกรรมไทย ที่บ่งบอกถึงความรุ่งเรืองของวัฒนธรรมประจำชาติ ส่งเสริมการ ขออภัยค่ะ บ่งบอก ส่งเสริมการใส่ผ้าไทยเผยแพร่ซอฟต์พาวเวอร์สู่สายตาชาวโลก
ขบวนต่อมาคือน้องๆชั้นป สาม มาในชุดเกษตรอินทรีย์ที่ตั้งอยู่บนปรัชญาแนวคิดที่ว่าการเกษตรที่ยั่งยืนต้องเป็นเกษตรที่เป็นไปตามครรลองของธรรมชาติ เป็นการส่งเสริมการเกษตรปลอดสารพิษเพื่อสุขภาพที่ดีของพวกเรานะคะ
ขบวนต่อมาคือน้องๆชั้นป ห้า มาในเทศกาลสงกรานต์ การสืบสานสงกรานต์วิถีไทย ร่วมสานใจสู่สากล เป็นหนึ่งในแนวคิดซอฟต์พาวเวอร์ด้านอนุรักษ์และขับเคลื่อนเทศกาลประเพณีสู่ระดับโลก เพื่อส่งเสริมประเพณีสงกรานต์ที่ทรงคุณค่า เป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมไทยประเพณีที่งดงามค่ะ
ขบวนต่อมาคือพี่ๆชั้นป .หก มาในชุดต่อต้านยาเสพติด ยาเสพติดร้ายทำลายชีวิต เพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในทางที่ผิด และร่วมมือแก้ไขปัญหายาเสพติด ขบวนต่อมาคือเชียร์ลีดเดอร์ที่สวยงามพร้อมเชียร์สีชมพูสู่ชัยชนะ
นักกีฬาที่แข็งแกร่งของสีชมพูค่ะ
ขบวนสีชมพู วิถีไทย วิถีธรรม นำสู่ซอฟต์พาวเวอร์ ขอให้ทุกท่านสนุกสนานในกีฬาสีโรงเรียนหลักเมืองมหาสารคาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Go Green Together โลกสวย
บ้านที่เราเรียกว่าโลก มีพื้นที่สีเขียวลดน้อยลง ขบวนพาเหรดสีเขียว ของเราค่ะ ป้ายประจำสีเขียวดรัมเมเยอร์ที่มาในชุดไทยประยุกต์ห่มสไบสื่อถึงการผสมผสานความเป็น และขาดไม่ได้เลยค่ะ ผู้
ราชินีแห่งผืนป่า ที่ถือว่าเป็นหัวใจของความหลากหลายในธรรมชาติ และยังสื่อถึงการบำรุงรักษาพื้นที่สีเขียว ให้คงอยู่คู่โลกและมวลมนุษยชาติ ยิ่งใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ ขอเสียงปรบมือให้ธิดาสีตัวแทนแห่งความหลากหลายในวันนี้ด้วยค่ะ ท่านคะ ป้าย Go Green เป็นป้ายคอนเซ็ปต์ของเราในปีนี้ค่ะ และผู้ที่ร่วมอุดมการณ์ของเราในขบวนนี้คือ กองทัพนักกีฬาสีเขียวหลายชีวิตค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กองทัพนักกีฬาของเราด้วยค่ะ ถัดมาคือขบวนลดโลกร้อน Global Warming ป หนึ่ง และป สอง ถัดไปผักปลอดสารพิษ Organic Land Barter ชุดรีไซเคิลนำเทรนด์เพื่อความยั่งยืนโดยกลุ่มนักเรียนป สี่ ของเราค่ะ สวยและได้ประโยชน์ไปพร้อมๆกันเลยใช่ไหมคะ ปิดท้ายด้วยกองทัพผู้ชมหน่อยค่ะ สวยสดใสมากค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆ เป็นกำลังใจ Go Green ไปด้วยกันอีก
สักหนึ่งรอบค่ะ
ทุกวันนี้ธรรมชาติ
ด้วยใจรัก ด้วยมั่นคง
เรียนท่านสุภาพวงศ์สามารถ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การมาทำหน้าที่ผู้บรรยายขบวนพาเหรดสีแดงในวันนี้ค่ะ สิบ ท่าน คุณครูนิสิตนักศึกษาสิบสองท่าน
ให้โชว์ทุกสี
และนักเรียน สามร้อยห้าสิบห้า คน ขอนำทุกท่านเข้าสู่ความยิ่งใหญ่ของแผ่นดินถิ่นอีสานเฮา พี่น้องเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน เป็นภูมิภาคหนึ่งในประเทศไทย และหนึ่งจังหวัดในภาคอีสานคือ จังหวัดมหาสารคาม พุทธมณฑลอีสาน ถิ่นฐานอารยธรรมผ้าไหมล้ำเลอค่า
ให้เขาโชว์ก่อนเขาโชว์ก่อน
ตักกศิลา การศึกษาของภาคอีสาน และมีสถาบันการศึกษาหลายแห่ง แววบัณฑิต ขบวนพาเหรดขบวนแรกนำเสนอวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ที่ชาวอีสานทุกเพศทุกวัย มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ให้คงอยู่ตราบนานเท่านาน เช่น ประเพณีสงกรานต์ไม่รู้จัก เช่น การขี่ม้าก้านกล้วย ขบวนพาเหรดวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง เป็นขบวนพาเหรดที่คณะครูและนักเรียนสีแดงได้ร่วมกันนำเสนอวิถีชีวิตชาวอีสาน วิถีชีวิตชนบทที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ ทำนาทำไร่ ดำเนินชีวิตตามของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรัชกาลที่ เก้า ของชาวอีสาน ทำให้ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว มีความอุดมสมบูรณ์ มีความเอื้ออาทร มีน้ำใจ มีความรักความสามัคคี ชาวอีสานขยันทำมาหากิน หนักเอาเบาสู้ มีความอดทน มีความสุข และมีความภาคภูมิใจในฉบับอีสานบ้านเฮา ขบวนพาเหรดที่ สิบสอง ครอง สิบสี่ และประเพณีอีสานเป็นการนำเสนอขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวอีสานบ้านเฮาที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นการวัฒนธรรมที่แสดงถึงความเป็นชาติเก่าแก่ และเจริญรุ่งเรืองมานาน เป็นเอกลักษณ์ของชาติและท้องถิ่น และมีส่วนช่วยให้ชาติดำรงความเป็นไทยตลอดไป ขบวนสุดท้ายเป็นการนำเสนอความม่วนซื่นโฮแซวจากเครื่องดนตรีอีสาน และขบวนฟ้อนรำของสาวผู้ดีอีสาน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์อันโดดเด่น มีเพียงหนึ่งเดียวในโลก และเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย ซึ่งคนอีสานบ้านเฮานั้น เมื่อถึงเวลาทำงานก็ทำงานอย่างเต็มที่เต็มกำลัง เมื่อถึงเวลาสนุกก็สนุกเต็มที่เช่นกัน อนุรักษ์ศาสตร์ศิลป์ถิ่นบ้าน เกิด ร่วมใจเถิดหมู่เฮาเฝ้ารักษา วัฒนธรรมผู้ไทยได้พัฒนา อีสานเฮาต้องก้าวหน้าสถานพร ด้วยความขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง จากคณะครูและนักเรียนสีแดงค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอเสียงมือให้กับนักกีฬาหลักเมืองเกมสองห้าหกหกอีกครั้งค่ะ ก็หลังจากที่ขบวนนักกีฬาสีแดงประจำอัฒจันทร์เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นการแสดงพิธีเปิด ซึ่งตัวแทนของ นักเรียนที่จะแสดงพิธีเปิดก็คือระดับปฐมวัยนะคะ เตรียมพร้อมได้เลยนะคะ เชิญแขกผู้มีเกียรติรับชมนั่งรับชมนะคะ การแสดงของน้องๆปฐมวัยหลักเมือง
ท่านพันตำรวจโทหัสดี ท่านผู้กำกับได้มอบหมายให้ท่านรอง
สีเขียวเราที่เข้าไป ย้ายฟ้าได้ไหม
Two, two, two.
สามสี่เย้ยฟ้า ลงมาเชียร์เย้ยฟ้าท้าดินได้ยินถึงสวรรค์ปิดนรกเปิดสวรรค์เทวดา
ตอนนี้นะครับขออนุญาตประกาศไปถึง
ในช่วงนี้ ท่านผู้อำนวยการ
นักเรียนสีชมพูนะครับ
ให้กำลังใจอนุญาตคุณครูปฐมวัย ร่วมเป็นคณะกรรมการด้วยนะคะ เพื่อความเข้าใจอันพูดเสียงดังอาจจะตก
สู้ไหม สู้
ขอเสียงสีแดงหน่อยค่ะ
ถ้าเริ่มการแข่งขันเราจะไม่อนุญาต
สีเขียวเขาผ่านมาเห็นแอบเปิดตู้เย็นกินน้ำกินไฟช้างแงะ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 ช้างแงะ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 
แงกมากเลยสีแดงยอดเยี่ยม อนุบาลสองทับหนึ่งสองทับสี่ มาที่จุดปล่อยตัว
ลีดพร้อม แดนลีดแดนเชิญข้างหน้าก่อนค่ะ
ชมพูอาลีดเร็วจัดแถวจัดแถว stand stand ฐานสีชมพูออกมา
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณสีชมพูพร้อมสามสี่
สีแดงฮัลโหล
เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ไม่ได้เลย สเต็ป
โอนโอ
อ่ะปรบมือสาม step สามสี่ หนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองเป็นเมียงูลูบได้คำได้ลูบได้คำได้แต่อย่าเอาไม้แย่รูอย่ารูอย่ารูอย่ารู
ขออนุญาตคุณนักชัยได้บันทึกภาพด้วยนะคะ
สามสี่โอ้ทำเลยนะฟ้าสีครามสดใสสด
มันมีมันมีมันมีขูดมะพร้าวทำแต่
ไก่ย่างสาม
มันมันบนกันไป
ต้องเชียร์ดีดีเซ็กซี่สู้ซ่า สีแดงสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่ต้องเชียร์ดี
ขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัวมันมีไม่ ถูใช้ใช้แสบแสบคันคันมันมัน
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้ใครก็ได้ใช่แมงวันแมงวัน
ลูกทางรักอุ้ยแมงอีหยังแมงอีหยังแมงแมง
ตอมตรงไหนไม่ตอม